บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่ เจ็ดสิบเจ็ด เล่มที่ สิบสอง คำถาม โพสต์ข้อความและลงภาพในแอปพลิเคชัน Facebook เฉพาะกลุ่มบุคคลที่เป็นเพื่อน มีข้อความหมิ่นประมาท แต่ไม่ระบุชื่อผู้ถูกใส่ความไว้โดยตรง เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้คำพิพากษาฎีกาที่ สามแปดเจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกห้า การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม อันจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก และมาตรา สามสองแปด นั้น จะต้องได้ความว่าการใส่ความดังกล่าว ได้ระบุถึงตัวบุคคลผู้ถูกใส่ความ เป็นการยืนยันรู้ได้แน่นอนว่าเป็นใคร หรือหากไม่ระบุถึงผู้ที่ถูกใส่ความโดยตรง การใส่ความนั้นก็ต้องได้ความว่าหมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ ข้อความและภาพถ่ายที่ดินที่จำเลยโพสต์ในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลย ไม่ได้ระบุชื่อโจทก์ผู้ถูกใส่ความไว้โดยตรง แต่เมื่อนำมาพิจารณาประกอบความเห็นของจำเลยที่ตอบคำถามเพื่อนของจำเลย ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า คนที่จำเลยกล่าวถึงนั้นหมายถึงใคร จำเลยตอบคำถามเพื่อนของจำเลยว่าคือคนข้างบ้านของจำเลย และข้อเท็จจริงที่ได้จากคำเบิกความของนอหนูและทอทงคนในหมู่บ้านเดียวกันกับโจทก์และจำเลยซึ่งเป็นบุคคลที่สามที่รับทราบเรื่องที่จำเลยใส่ความว่า เมื่อเห็นข้อความและภาพที่ดินที่จำเลยโพสต์แล้ว เข้าใจได้ทันทีว่าจำเลยหมายถึงโจทก์การกระทำของจำเลยที่โพสต์ข้อความและภาพที่ดินในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลย จึงเป็นการใส่ความโจทก์ผู้เป็นเจ้าของที่ดินติดกับที่ดินของจำเลยแล้ว หาอาจเข้าใจว่าเป็นคนอื่นได้อีก เมื่อข้อความที่จำเลยโพสต์ดังกล่าวเป็นการใส่ความโจทก์ผู้เป็นเจ้าของที่ดินว่า โจทก์เป็นคนไม่ดี เห็นแก่ได้ หาประโยชน์ใส่ตัวเองโดยวิธีเอาเปรียบผู้อื่น เป็นคนขี้โกง เอาที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินไปเป็นของตนโดยมิชอบ ซึ่งวิญญูชนอ่านแล้วย่อมรู้สึกดูหมิ่นและเกลียดชังโจทก์ได้ในทันที การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด นั้น ผู้กระทำความผิดฐานนี้จะต้องเผยแพร่ข้อความ ภาพ และเสียง อันเป็นการหมิ่นประมาทออกไปยังสาธารณชนหรือประชาชนทั่วไป การที่จำเลยโพสต์ข้อความและภาพลงในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลย มีลักษณะเป็นเพียงการแจ้งหรือขายข่าวไปยังเฉพาะกลุ่มบุคคลที่เป็นเพื่อนของจำเลยในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลยเท่านั้น ยังไม่ถึงกับมีเจตนากระจายข่าวไปสู่สาธารณชนหรือประชาชนทั่วไป จำเลยจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แม้ข้อความที่จำเลยใส่ความโจทก์ว่า ล้อมรั้วในที่หลวง ในลักษณะทำนองว่า เอาที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ไปเป็นประโยชน์ส่วนตนจะเป็นความจริงหรือไม่ ก็ไม่ ก่อให้เกิดสิทธิ์ที่จะไปลงข้อความและภาพถ่ายที่ดินใส่ความโจทก์ในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลย เพราะยังมีวิธีการที่จำเลยจะดำเนินการหรือร้องเรียนต่อหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบอีกหลายวิธี จึงไม่มีความจำเป็นใดที่จำเลยจะต้องลงข้อความและภาพถ่ายที่ดินหมิ่นประมาทโจทก์โดยประการที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง การกระทำของจำเลยจึงมิใช่เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริต เพื่อความชอบธรรม ป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรม หรือติชมด้วยความเป็นธรรม ซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำ อันจะทำให้จำเลยไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า อนุ หนึ่ง อนุ สาม คำพิพากษาฎีกาที่ สี่สามสามทับสองห้าหกห้า การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม อันจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก และมาตรา สามสองแปด นั้น จะต้องระบุถึงตัวบุคคลผู้ถูกใส่ความ เป็นการยืนยันรู้ได้แน่นอนว่าเป็นใคร หรือหากไม่ระบุถึงผู้ที่ถูกใส่ความโดยตรง การใส่ความนั้นก็ต้องได้ความว่าหมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ ทั้งต้องพิเคราะห์จากข้อความกับภาพเคลื่อนไหวและเสียงการสนทนานั้นว่า ผู้อ่านหรือฟังสามารถรู้ได้หรือไม่ว่าบุคคลที่ถูกกล่าวถึงเป็นผู้ใด หากต้องสืบเสาะค้นหาเพิ่มเติมแล้ว จึงทราบว่าหมายถึงโจทก์ร่วม ก็มิใช่ทราบจากข้อความกับภาพเคลื่อนไหวและเสียงสนทนาที่จำเลยลงใน Facebook แต่ทราบจากการที่บุคคลผู้นั้นได้สืบเสาะค้นหาข้อเท็จจริงมาเองในภายหลัง คำถาม ขับรถยนต์ไปส่งพวกเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านที่เกิดเหตุ แล้วขับรถยนต์ไปจอดห่างจากที่เกิดเหตุ ไม่สามารถมองเห็นบ้านที่เกิดเหตุได้ ดังนี้เป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิด หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สองหกเก้าทับสองห้าหกสี่ จำเลยเป็นคนร้ายที่ขับรถยนต์ไปส่งพวกของจำเลยเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านที่เกิดเหตุ หลังจากลักทรัพย์แล้ว จำเลยขับรถยนต์คันดังกล่าวกลับมารับพวกของจำเลย พาหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ จำเลยเพียงขับรถมาส่งพวกของจำเลยบริเวณซอยที่เกิดเหตุ แล้วจำเลยขับรถไปจอดที่ลานจอดรถของร้านซอโซ่ ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ ห้าสิบ เมตร และเข้าไปซื้อสินค้าภายในร้านซอโซ่ ซึ่งบริเวณดังกล่าวไม่สามารถมองเห็นบ้านที่เกิดเหตุได้ จำเลยจึงไม่ได้อยู่ใกล้ชิดที่จะช่วยเหลือพวกของจำเลยในการลักทรัพย์ได้ ทั้งฟังไม่ได้ว่าจำเลยคอยดูต้นทางให้พวกของจำเลย ไม่ได้ความว่าจำเลยร่วมสมคบกับพวก วางแผนตระเตรียมมาลักทรัพย์ของผู้เสียหาย และไม่ปรากฏว่าจำเลยร่วมกระทำการอย่างใดอันพึงถือได้ว่าเป็นการแบ่งหน้าที่กันลักทรัพย์ของผู้เสียหาย จึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยเป็นตัวการร่วมกระทำความผิด แต่การกระทำของจำเลยเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิด ก่อนหรือขณะกระทำความผิดจำเลยจึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก แม้ข้อเท็จจริงที่พิจารณาได้ความแตกต่างกับที่กล่าวในฟ้อง แต่มิใช่ข้อสาระสำคัญ และจำเลยไม่ได้ลงต่อสู้ ทั้งมีบทลงโทษที่เบากว่าความผิดฐานเป็นตัวการ ศาลฎีกาย่อมลงโทษจำเลยตามที่พิจารณาได้ความได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งเก้าสอง วรรคสอง ประกอบมาตรา สองหนึ่งห้า และมาตรา สองสองห้า คำถาม เจ้าพนักงานตำรวจรับมอบรถไว้ระหว่างตรวจสอบ เพื่อพิสูจน์ทางคดีเกี่ยวกับการชำระภาษีประจำปีและการจัดทำประกันภัย นำแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์อื่นมาใส่แทนแผ่นป้ายทะเบียนเดิม แล้วนำออกขับไปตามตลาดเพื่อประโยชน์ส่วนตน เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สองห้าเก้าเจ็ดทับสองห้าหกสี่ จำเลยเป็นข้าราชการตำรวจ ตำแหน่งหัวหน้าด่านตรวจยานพาหนะ เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย แม้จำเลยมิได้เป็นผู้จับกุมและตรวจยึดรถของกลางจากวแหวน แต่จำเลยในฐานะหัวหน้าด่าน ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยงานดังกล่าว ได้รับรายงานเกิดเหตุการณ์กระทำความผิดของนายวแหวน และรับมอบรถของกลางไว้ ระหว่างตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ในทางคดีเกี่ยวกับการชำระภาษีประจำปีและการจัดทำประกันภัย ตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์ จำเลยจึงมีหน้าที่ต้องเก็บรักษารถของกลางและต้องรีบนำรถส่งพนักงานสอบสวนโดยด่วน หากนำส่งล่าช้าให้บันทึกเหตุผลในการนำส่งล่าช้าไว้ด้วย และให้พนักงานสอบสวนประกาศหาเจ้าของ หรือผู้มีสิทธิ์เพื่อมารับคืนต่อไป ตามประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีลักษณะ สิบห้า บทที่ เก้า การปฏิบัติเกี่ยวกับรถของกลาง แม้วอแหวนร่วมรับรู้และยินยอมให้จำเลยเก็บรักษารถของกลาง จำเลยก็ไม่มีอำนาจที่จะนำเอารถของกลางไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตนได้ การที่จำเลยนำแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์อื่นมาใส่แทนแผ่นป้ายทะเบียนเดิม แล้วนำออกขับไปตลาดอันเป็นการนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนหลายครั้ง จนกระทั่งมีเรื่องร้องเรียนดังกล่าว จำเลยจึงเรียกวอแหวนมาพบแล้วดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับวอแหวน แล้วจึงให้บริษัทจอจานผู้ถือกรรมสิทธิ์มารับรถของกลางคืนไปจากจำเลย รวมระยะเวลาที่จำเลยเก็บรักษารถของกลางเป็นเวลา หนึ่งปีสองเดือนสิบหกวัน โดยไม่รีบนำรถของกลางส่งให้พนักงานสอบสวนโดยเร็ว ตามประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีข้อสามวรรคสอง การกระทำของจำเลยจะเป็นความผิดทางอาญา ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามฟ้องด้วย มิใช่คงเป็นเพียงกระทำความผิดระเบียบวินัย ตามพรบตำรวจแห่งชาติ พศสองห้าสี่เจ็ด คำถาม เจ้าของรถนำรถยนต์ซึ่งเกิดอุบัติเหตุเข้าซ่อมที่อู่ และมอบสมุดเงินฝากธนาคารพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม ให้เจ้าของอู่ไว้ ใช้ถอนเงินจากบัญชีไปซื้ออะไหล่และค่าซ่อมแซมรถ โดยผู้รับประกันภัยโอนเงินเข้าบัญชีของเจ้าของรถ ต่อมาอู่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ถอนเงินซื้ออะไหล่และซ่อมแซมรถยนต์ไปบางส่วน แต่ยังซ่อมไม่เสร็จ เจ้าของรถจึงนำรถกลับคืน ดังนี้การกระทำของเจ้าของอู่เป็นความผิดฐานยักยอก หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ทับสองห้าหกห้า โจทก์นำรถยนต์ของโจทก์ซึ่งเกิดอุบัติเหตุเข้าซ่อมแซมที่อู่ของจำเลย ในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท โดยโจทก์มอบสมุดเงินฝากธนาคารพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม ให้จำเลยไว้ใช้ถอนเงิน โดยรอรับเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท จากผู้รับประกันภัยที่จะโอนให้โจทก์เป็นค่าสินไหมทดแทน และให้ถอนเงินจากบัญชีไปซื้ออะไหล่และค่าซ่อมแซมรถยนต์ ต่อมาผู้รับประกันภัยโอนเงินเข้าบัญชีโจทก์ สองแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นจำเลยใช้บัตร เอ ที เอ็ม ถอนเงิน โดยจำเลยซื้ออะไหล่และซ่อมแซมรถยนต์ไปบางส่วนแต่ยังซ่อมรถยนต์ไม่เสร็จ จนกระทั่งโจทก์นำรถยนต์ของโจทก์ที่ซ่อมไม่เสร็จกลับคืน สำหรับความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์ไม่ได้อุทธรณ์ปัญหาดังกล่าวจึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีคงมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์เพียงว่า จำเลยกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์หรือไม่ เห็นว่าการที่โจทก์นำรถยนต์ของโจทก์เข้าซ่อมที่อู่ของจำเลย ลักษณะเป็นการทำสัญญาจ้างทำของโดยให้จำเลยเป็นผู้จัดหาสัมภาระโดยมีค่าจ้างราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเป็นจำนวนเดียวกับค่าสินไหมทดแทนที่ผู้รับประกันภัยจะจ่ายให้โดยโอนเงินเข้าบัญชีของโจทก์ ซึ่งโจทก์มอบบัตร เอ ที เอ็ม ให้จำเลยไว้เพื่อใช้ถอนเงินจากบัญชีเป็นค่าซื้ออะไหล่และค่าซ่อมแซมรถยนต์ ซึ่งจำเลยสามารถถอนเงินไปใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากโจทก์ก่อนการซื้ออะไหล่หรือการซ่อมแซมรถยนต์เสมือนเป็นการชำระค่าจ้างให้แก่จำเลยล่วงหน้า โดยจำเลยจะเป็นผู้ใช้เงินค่าจ้างอย่างไรก็ได้ ไม่อยู่ในการควบคุมของโจทก์ จึงไม่ใช่เรื่องตัวแทนที่จำเลยครอบครองเงินในบัญชีแทนโจทก์ แต่เมื่อจำเลยถอนเงินจากบัญชีเงินฝากไป ถือเป็นการชำระค่าจ้างไปในตัวจำเลยจึงต้องซ่อมแซมรถยนต์ให้แก่โจทก์จนเสร็จสิ้น รูปคดีจึงเป็นสัญญาจ้างทำของที่มีวิธีการชำระค่าจ้างโดยให้จำเลยถอนเงินจากบัญชีเงินฝากที่โจทก์มอบให้ เมื่อจำเลยถอนเงินค่าจ้างไปแล้วแต่ยังซ่อมแซมรถยนต์ให้แก่โจทก์ไม่เสร็จสิ้น การกระทำของจำเลยจึงเป็นเรื่องผิดสัญญาจ้างทำของในทางแพ่งไม่เป็นการยักยอกทรัพย์ของโจทก์